Ja. Jo, jo, men der, der ute var det jo vann. Glomma går jo der ute.
เออ มีหาดทรายตรงกลางด้วย แต่ว่าข้างถนนฝั่งนี้ยังหิมะอยู่นะเพื่อนๆขาวๆเนี่ยหิมะนะ ยังละลายไม่หมด อ๋อ ข้างล่างมีเขื่อนด้วย มองไม่เห็นนะ แต่ว่ามันเป็น
Hvis vi lurer på hvor vi skal, så bare følge røyken.
เขื่อน อื ม
Der bor vi. <laughs>
ก็ขับเลาะๆแม่น้ำ Glomma ขึ้นไป ว่าจะไปเมือง Våler ไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะ ยังไม่เคยมาเหมือนกัน ลองดู ถ้าไปไม่ถึงก็แค่ผ่านไปสักยี่สิบนาทีก็กลับรถแล้ว เพราะว่าเมือง Våler เนี่ยจากบ้านป้าไปประมาณหกกิโล ถ้ามาเส้นนี้ขับเกินยี่สิบนาทีเนี่ย ถือว่าผิดแล้วล่ะ หาทางกลับ เนี่ย ถนนเส้นนี้จะคู่แม่น้ำไปเลยนะ แม่น้ำจะอยู่ทางซ้ายมือป้านะ ก็จะมีบ้านคนเป็นระยะระยะ ดู ดูต่อไป พามาดูชมวิวแล้วกันนะ ไม่มีอะไรก็นั่นแหละ ว่าเขาเป็นเขาความเป็นอยู่เขาเป็นยังไงคนที่นี่ อืม
Mm.
ส่วนใหญ่ถ้าถ้าเห็น <coughs> เออจะพูดยังไงอ่ะ จะให้ดูก็ไม่ทันซะแล้ว ถ้าเป็นสีแดงอ่ะ คนเขาจะไม่อยู่นะ จะเป็นที่เก็บสัมภาระในการเกษตรนะ อืม ถ้าบ้านหลังที่เป็นสีแดง ส่วนใหญ่บ้านที่คนอาศัยอ่ะ จะเขาจะทำสีขาว เล่นหิมะนะ เอ้ย เล่นสกีนะ ไม่เห็นน่ะ ถ่ายไม่ทันน่ะ นุ่นเห็นอยู่นะ ลับๆนุ่น เล่นสกีนะ ตรงนั้นน่ะ หน้าหนาวเวลาหิมะมาน่ะ